เลี้ยงลูกชายอย่างไรให้โตไปเป็นแฟนที่ดี เป็นพ่อของลูกที่ดีสำหรับแม่เลี้ยงเดี่ยวทั้งหลายนะคะ หลายๆคนคงจะเป็นกังวลใช่ไหมคะว่าขาดพ่อของลูกที่เป็นผู้นำครอบครัวไปแล้ว แล้วฉันจะเลี้ยงดูลูกได้ ให้เติบโตขึ้นเป็นคนที่ดี เป็นผู้ชายที่ดี ไม่ใช่โตไปอย่า ทำร้ายร่างกายเป็นผู้ชายบ้าอำนาจ toxic แบบที่เราเห็นในข่าวแบบนี้ก็ไม่เอานะคะ คุณแม่สามารถปลูกฝังจิตใต้สำนึกนี้ได้ตั้งแต่เด็กๆเลย นั่นก็คือให้ความรักความอบอุ่น เอาใจใส่ลูกให้เต็มที่เติมลูกให้เต็มเลยค่ะ ความรักความอบอุ่น อย่าให้พร่องเอาให้เต็มร้อยเลยค่ะ เพราะตอนนี้ลูกเหลือเราเป็นที่พึ่งทางใจมีแค่เราเพียงคนเดียวแล้วเท่านั้น เพราะฉะนั้นให้คุณแม่เนี่ยมอบความรักความเอาใจใส่กับลูกให้เต็มที่ ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปจนถึง สิบ ขวบแรกของปีนี้หลังจากที่ สิบ ขวบไปแล้วเนี่ยเด็กผู้ชายเขาจะมีแรงขับทางเพศและ แล้วเขาจะเริ่มมีความเป็นตัวของตัวเอง ขับเคลื่อนด้วยอารมณ์ทางเพศแล้ว สิ่งนี้แหละมันจะไปเห็นผลอีกทีตอนที่ลูกชายของคุณไปมีแฟน แล้วยิ่งโดยเฉพาะตอนที่ลูกของคุณมีครอบครัวแล้วนั่นแหละค่ะ จิตใต้สำนึกมันจะไปโผล่ตรงนี้ เพราะฉะนั้นสถาบันครอบครัวจึงสำคัญมากๆเลย ลูกคุณจะ toxic หรือเป็น loser หรือจะเป็นแฟนที่ดีของใครได้เนี่ย ชี้ชะตาดูได้จาก สิบ ขวบแรกเลยค่ะ สอง สอนตั้งเป้าหมายให้กับลูก เดินตามแบบคนสำเร็จ คนสำเร็จส่วนใหญ่เขาตั้งเป้าหมายค่ะ เช่นเดียวกันคุณก็สอนลูกคุณตั้งเป้าหมาย คุณยังมีเป้าหมายของคุณเลย เพราะฉะนั้นคุณก็ต้องสอนลูก ค่อยๆสอนลูกจากสิ่งเล็กๆน้อยๆ อาจจะเป็นเริ่มต้นที่การกรอกน้ำได้เป็นเวลาเจ็ดวัน แม่จะให้ขนม แม่จะซื้อขนมอันนี้ที่ลูกอยากกินให้นะ ให้ลูกรู้จักวิธีตั้งเป้าหมาย ว่าลูกจะต้องฝึกฝนตัวเอง มีวินัยสม่ำเสมอ แล้วลูกเนี่ย ก็จะได้ในสิ่งที่ ลูกต้องการ ซึ่งการมีวินัยสม่ำเสมอนี้แหละค่ะ คือหนทางของการเป็นผู้นำ สาม ส่งเสริมให้ลูกเล่นกีฬาหรือดนตรี ฝึกฝน ฝึกทักษะการเล่น ดนตรี เล่นกีฬา แล้วเขาก็จะมีมีวินัยสม่ำเสมอ นี่แหละค่ะ ที่จะปลูกฝังบ่มเพาะให้ลูกชายของคุณเนี่ยโตไปเป็นผู้นำ แล้วรู้จัก รู้จักแพ้ รู้จักชนะ รู้จักให้อภัย ให้อภัยทั้ง ตัวเอง แล้วก็ให้อภัยผู้อื่นด้วย หาโมเดล ที่เป็นต้นแบบให้กับลูกชายของคุณ คือตอนนี้คุณขาดพ่อ คนที่เป็นต้นแบบเป็นฮีโร่ให้กับลูกคุณแล้วใช่ไหมคะ สิ่งหนึ่งที่คุณจะต้องทำเพื่อทดแทนตรงนี้ให้ได้เลยเนี่ย ก็คือหา role model ที่เป็นผู้ชายให้กับลูกคุณ เพราะไม่งั้นเนี่ยลูกคุณอยู่กับคุณใช่ไหม ที่เป็นผู้หญิงลูกก็จะซึมซับวิถีชีวิตของการเป็นผู้หญิงไป แต่ให้คุณเนี่ย หา role model ให้เขาไปคลุกคลีอยู่ด้วยกัน อาจจะเป็นคุณตาคุณลุงที่อยู่ด้วยกันที่บ้าน หรือเขาไปซึมซับว่าวิถีของลูกผู้ชายเขาทำกันแบบไหน เอาไปทำดูนะคะ